เรารู้แล้วครับว่าถ้ำที่น้ำหยดลงมาเป็นน้ำแข็งน่ะแล้วมีความเยือกเย็นมากๆจนกระทั่งน้ำหยดเป็นน้ำแข็งนั้นน่ะอยู่ที่ไหนแล้วชื่อว่าอะไรสบายดี สวัสดีครับจำได้ไหมครับที่เราเคยเสนอคลิปคลิปหนึ่งออกไปนะครับว่าเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งที่เมืองเฟืองฮะข้างในนั้นสวยมากๆแปลกมากๆนะฮะเราจะเห็นว่ามีเกล็ดผลึกหรืออัญมณีสีขาวๆนั้นน่ะอยู่เต็มถ้ำเต็มไปหมดเลยและขณะเดียวกันถ้ำนั้นเยือกเย็นมากๆครับจนกระทั่งมันมีน้ำและหยดมันเป็นน้ำแข็งฮะแล้วก็มีคนบนโลกออนไลน์เนี่ยแชร์ไปเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็สื่อไทยเยอะแยะมากมายก็ได้นำเสนอข่าวนะครับแล้วก็คลิปที่เราทำออกไปนะฮะประมาณ6วันที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อไหมครับว่ามีคนดูร่วม6ล้านคนแล้วอ่ะใน Facebook ฮะแล้วก็มีคนดูประมาณแสนกว่าคนจะ200,000แล้วนะฮะอยู่ใน YouTube ฮะถ้ายังไม่ได้รับทราบนะฮะว่าที่มาเป็นยังไงแล้วความสวยมันเป็นยังไงนะครับให้ดูที่ตอนแรกเลยนะครับที่เราได้ลงเอาไว้แล้วนะฮะเมื่อ6วันที่แล้วตามลิงก์นี้ได้เลยครับแต่ณวันนี้นะฮะผมจะมาอธิบายต่อครับว่าถ้ำถ้ำนี้คืออะไรมีชื่อว่าอะไรอยู่ที่ไหนแล้วผลึกแร่ธาตุนะฮะคืออะไรแต่เหนือสิ่งอื่นใดเมืองเฟืองอัศจรรย์มากกว่านี้เยอะครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูเลยนะครับว่าผมแปลกประหลาดมากนะฮะ6วันเนี่ยที่ผ่านมาที่ได้ลงเสนอคลิปนี้ออกไปนะฮะมีคนดูถึง6ล้านคนนะเชื่อไหมครับว่า 70% เป็นคนไทยที่ดูครับและอยู่ที่กรุงเทพถึง 600,000 กว่าคนนะฮะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์อยู่ 400,000 กว่าคนละแล้วก็อยู่ชลบุรีอยู่โคราชอยู่ ทุกจังหวัดแล้วก็ถ้าลงไปดูใน detail นะจะมีทั้งอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนะฮะอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็เอาไปแชร์ต่อฮะผมเมื่อวานนี้ผมก็ตกใจฮะเพื่อนๆผมก็ส่งคลิปเนี่ยย้อนกลับมาหาผมเพราะว่าดาราที่เมืองไทยเนี่ยก็เอาไปแชร์ต่อเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าเมืองเฟืองตรงนั้นน่ะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ถ้ำถ้ำนี้ฮะที่เป็นแหล่งน่าสนใจแต่เป็นวัดสินชยารามนั่นเองที่อยู่ที่เมืองเฟือง ตรงนั้นเป็นวัดใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาครับวัดนี้นะฮะเป็นที่สถานที่สักการะบูชาแล้วก็เป็นที่กราบไหว้และเป็นที่นับถือของคนไทยหลายๆคนเลยนะครับซึ่งผมเมื่อวานก่อนนะฮะก็มีแฟนเพจนะครับส่งมาแล้วก็บอกว่านี่พี่คลิปที่พี่ทำอ่ะ ได้มีดาราเอาไปแชร์เต็มเลยนะแล้วนี่ไงเป็นคลิปของคุณนุ้ยสุจิราครับ คุณนุ้ยเนี่ยเป็นดารานะฮะเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นอดีตนางสาวไทยด้วยครับเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในเมืองไทยนะครับไปออกรายการแชร์นะครับของคุณมดดำครับได้เล่าเรื่องราวความประทับใจปาฏิหาริย์ของ พระท่านเกจิอาจารย์ที่อยู่วัดสินชัยารามที่เมืองเฟืองด้วยครับแล้วในคลิปหน้านะครับผมจะลงรายละเอียดของวัดสินชัยารามครับที่อยู่ที่เมืองเฟืองนะฮะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะฮะณตรงนั้นเป็นสถานที่สวยงามมากละคุณถ้าไปเมืองเฟืองเนี่ยมีสถานที่เต็มไปหมดเลย แต่วันนี้เรามาดูกันก่อนครับเพราะว่าวันนี้เรามีแถลงการของคณะเมืองครับที่เมืองเฟืองนะฮะโดยเพจแถลงข่าวเมืองเฟืองนะครับได้ออกมาบอกว่าคณะกรรมการชั้นเมืองนะฮะได้ลงไปเก็บเอาข้อมูลที่อยู่ของถ้ำนี้นะฮะแล้วก็ถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำผาหลวงครับเพราะว่าอยู่ในเขตผาหลวงนั่นเองที่เมืองเฟืองนะฮะอิงตามที่สื่อสังคมออนไลน์นะครับได้แชร์รูปภาพของถ้ำผาหลวงเนี่ยเป็นจำนวนหลวงหลายนะฮะจำนวนมากมายเนี่ยก็ได้สร้างความสนใจให้กับคนในสังคมในระยะนี้นะครับฉะนั้นตกมาเมื่อวันที่ 25 มกราคมนะคือเมื่อวานนี้เองครับก็ทางคณะกรรมการของชั้นเมืองนะครับโดยนำโดยท่านทวีศักดิ์วงศ์สว่างนะฮะท่านเป็นรองเจ้าเมืองของเมืองเฟืองนะฮะมีกลุ่มนายบ้านและองค์กรปกครองบ้านนะฮะบ้านโนนหินแร่นะฮะหรือบ้านโนนหินแห่นั่นเองซึ่งทางการปกครองเมืองเนี่ยได้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลเมตรนะครับเป็นเขตสัมปทานการขุดค้นของท่านกินนอนนันทปัญญานะครับที่อยู่เขตผาหลวงบ้านโนนหินแร่นะครับเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทร์ครับ นั่นคืออยู่ตรงแถวๆนั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็จุดที่สำรวจเนี่ยเก็บข้อมูลตัวจริงห่างออกไปและก็เป็นเขตขุดค้นเนี่ยประมาณ800 เมตรนะครับมีความกว้างของถ้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 เมตรละแล้วก็ความยาวของถ้ำอยู่ประมาณ60 เมตรครับแล้วก็ในนั้นนะฮะมีความเยือกเย็นนะฮะแล้วก็มีความชุ่มชื้นของหยดน้ำนะฮะแล้วก็มีแร่ผลึกที่เราเห็นกันใสๆนะฮะเป็นเหมือนคล้ายๆอัญมณีเนี่ยเราจะเรียกว่าแร่คาไซต์ครับหรือแร่แคลเซียมนั่นเองแล้วก็จะมีสีประมาณว่าสีปนเหลืองนะแล้วก็มีทั้งหน่อเล็กๆหน่อใหญ่ที่นั่นเขาจะเรียกว่าหน่อละฮะเป็นชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่เนี่ยปะปนกันอยู่สลับกันไปมาอยู่เต็มถ้ำเลยแล้วเราก็เห็นภาพออกมานะฮะมันแบบมีความสวยงามมากๆเลยแล้วก็คุณรู้ไหมครับว่าแร่คาไซต์เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรถ้าเรารู้เข้าไปลึกกว่านั้นนะเราจะต้องทึ่งและตกใจครับเพราะว่าจากในข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแร่คาไซต์เนี่ยมันเหมือนเป็นแร่ที่ชำระล้างละ แร่คาไซต์เนี่ยนะครับจะค่อนข้างพบมากๆนะครับใน ที่มีหินปูนเยอะๆครับแน่นอนครับสปป.ลาวนะเป็นอุดมไปด้วยหินปูนนะภูเขาที่นั่นส่วนใหญ่เป็นหินปูนนะฮะเพราะฉะนั้นแร่คาไซต์เนี่ยก็จะพบมากนะฮะในที่ตรงนั้นแล้วก็แร่คาไซต์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับสถานที่ที่เป็นที่กักเก็บคาร์บอนเอาไว้ครับและแร่คาไซต์เนี่ยก็จะมีหลายสีสันฮะก็จะเป็นสีขาวสีเหลืองนะฮะบางทีจะมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีอื่นๆสีเขียวอะไรเงี้ยนะฮะมันมีอยู่หลายๆชนิดด้วยกันนะครับแร่แคลไซต์เป็นบทบาทของแร่ที่ใช้เก็บกักคาร์บอนไดออกไซด์ครับ นั่นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ในก๊าซเนี่ยมีอยู่มากมายบนพื้นผิวโลกนะครับถ้าหากมันอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกนะครับที่เป็นการกักเก็บความร้อนนั่นเองนั่นคือที่มาของโลกร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นแร่แคลไซต์เนี่ยเป็นการเก็บกัก คาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมหาศาลนะอยู่เป็นผลึกนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเอาแร่แคลไซต์เนี่ยเอาไปทำลายนะฮะหรือเอาไปเผาไหม้เนี่ยมันก็จะเกิดกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะซึ่ง จะมีผลกระทบกับโลกนี้นะฮะถามว่ามันคือตัวที่เก็บกับพลังงานเลยสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแล้วในกระบวนการนี้กว่ามันจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้ได้เนี่ยต้องใช้เวลานับล้านปีเลยนะคุณ มันก็เลยทำให้เป็นการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ในลักษณะของหินฮะแล้วผมขอเล่าในส่วนของความเชื่อแล้วกันนะฮะมันมีบทความทางด้านของความเชื่อนะครับแล้วก็แคลไซต์นะฮะมันมีความเชื่ออะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นแคลไซต์มีพลังงานในการขยายทำความสะอาดจะเป็นผลึกที่จะช่วยเพิ่มพูนพลังงานของผู้ที่อาศัยครับขจัดพลังงานในการซึมเศร้านะฮะและแคลไซต์เนี่ยเป็นหินที่ช่วยเร่งความเร็วในการพัฒนาและเจริญเติบโตของร่างกายจิตใจและวิญญาณ เป็นหินที่ช่วยยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นและช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นบทความแล้วกันผมเอามาถ่ายทอดแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนนิยมเอาแร่แคลไซต์เนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องประดับนะฮะหรือทำเป็นสร้อยนั่นเองนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเล่าออกไปเนี่ยไม่ใช่แบบว่าทุกคนจะแห่ไปแล้วก็ไปเอาแร่แคลไซต์มานะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อและเป็นเรื่องเล่าสู่กันมาแล้วกันนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับทางภาคส่วนของทางภาคปกครองเมืองเนี่ยเขาได้บอกออกมาครับว่าคณะกรรมการได้ตกลงเป็นเอกภาพนะครับนั่นคือทำบทบันทึกมอบให้องค์การปกครองบ้านโนนหินแห่นะครับและผู้สัมปทานคุ้มครองและปกป้องรักษาไว้ก่อน และบ่อนุญาตให้ภาคส่วนใดๆเข้าไปเที่ยวเล่นอย่างเด็ดขาดถ้าบ่ได้รับอนุญาตจากเขตเมืองทั้งนี้ก็เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติให้ยืนยงจนกว่าจะได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปอันนี้แถลงข่าวมาจากเมืองเฟืองครับ ผมว่าเป็นมาตรการของสปป.ลาวที่ดีเลยนะครับที่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยคนจะต้องแห่กันไปแล้วผมเห็นจากภาพแล้วนั้นเนี่ย แร่แคลไซต์เนี่ยจะอยู่เต็มพื้นที่ทั้งผนังทั้งเพดานและบนพื้นดิน แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่ไม่มีจิตเคารพให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆเนี่ยบางทีอาจจะเผลอและทำลายทำให้สถานที่นั้นสูญเสียไปก็ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณตอนนี้เขาพยายามจะทำอยู่ครับว่าจะทำยังไงให้เป็นช่องทางเดินที่ไม่กระทบกับธรรมชาติและยังคงอย่างนั้นอยู่นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันผมก็เห็นนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยจะไปเล่นแคลไซต์นะครับแล้วก็มีข่าวออกมาว่าน้ำที่หยดเป็นน้ำแข็งอันนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าสิ่งที่น่าพิศวงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นกับตาและเรายังไม่ได้เข้าไปดูนะครับน้ำที่หยดออกมาเป็นรูปน้ำแข็งนะฮะเพราะว่าในนั้นเป็นสถานที่เย็น มากๆนะฮะเราก็สามารถเป็นไปได้นะครับในความเป็นหน้าหนาวนั้นนะในส่วนของแร่คาไซต์นะฮะที่มันเป็นพื้นฐานอยู่นะมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็เป็นสิ่งที่หยดลงมาเนี่ยเกาะจับตรงแร่คาไซต์นั่นนะฮะแต่คนที่เข้าไปสำรวจยังบอกออกมานะครับว่าข้างนอกเนี่ยจะร้อนยังไงแต่ข้างในยังเย็นเยือกอยู่เลยและผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดหน้าหนาวของสปป.ลาวอ่ะที่มีอุณหภูมิประมาณสัก 4-5 องศานะฮะในถ้ำนั้นเนี่ย ผมว่ามีติดลบอะแล้วนี่แหละครับสปป.ลาวยังมีที่อีกมากมายเต็มไปหมดเลยและซึ่งผมทำแค่เรื่องนี้นะครับเชื่อไหมครับว่าแฟนๆนะครับที่อยู่ตามแขวงต่างๆเนี่ยได้ส่งสถานที่ต่างๆมาให้เราดูละและเป็นสถานที่ที่ยังไม่ประกาศออกมาด้วยเป็นสถานที่ที่แบบ เพิ่งค้นพบเลยล่ะ เราเห็นแล้วแต่ละที่เนี่ยมันมีความตื่นตาตื่นใจแล้วทุกๆคนเนี่ยเอาข่าวสารเอาข้อมูลมาบอกกับเราฮะเรากำลังจะเรียบเรียงและรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้นครบนะฮะแล้วเราจะเอามาแบ่งปันกันครับว่าจริงๆแล้วสปป.ลาวอ่ะยังมีที่มากมายเลยครับที่ยังไม่ค้นพบนะฮะแต่เขาเจอแล้วและเขากำลังปกป้องและรักษามันอยู่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพียงแค่เรามาเที่ยวกันในโลกออนไลน์แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะ
ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะ เพียงแค่คุณกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วตามไปกันกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ อยากให้ด่านเปิดเร็วๆจังเลยนะครับ อยากจะไปเที่ยวลาวแล้วล่ะทุกคน